เป็นอย่างอีกพี่น้อง โอ้ยไอ้แซมเฮ็ดจังซี่
เอาผ้าไฟมานี่ดิ
ไอ้แซมเฮ็ดจังซี่
ผ้าไฟมานี่จะไหนมันคือลิงเขา
ไอ้แซม โอ้ย
ว่าจังใด
ผมว่าไปใส่
จะบ่ได้เล่นเรื่อง
บักงอไข่
ฮะ
บักเงาะไข่ กันเลยขึ้นแท่น
ไปไหนเก่งได้เพียงใส่ดิ
นางผีเสื้อสมุทรออกมานี่
ไปเบียร์
โอ้ย
ในขณะนั้น พระอภัยมณีเนี่ยเป่าเปคือ นางผีเสื้อสมุทร ก็ได้รับเรียกที่จะหาความรักจากพระอภัยมณี ในตอนนั้นนางผีเสื้อ โอ้ยควายเอ้ย
ว่ามันจะเกลียดตมแต่ว่า
อุ้ยกวนมันสิเครียด
เดี๋ยว
นางผีเสื้อสมุทรแม่มึงไง
เอ้า ทางคุณขึ้นลงแต่ เพิ่นจง
มาลงกันไอ้อีปอบมึงว่าลมมันเย็น
เพิ่นจงมาแห่ไว้รุ่นแรงตีกันวะ
โอ้ยความคิดนี่เพิ่นแพงไม่เข้าห้องน้ำ
ว่า
ซุปผู้ใส่ไผ่กันโดใส่ล้อสังกะสีหั่นน่ะ
ว่างโพดมันจะถอยบางเบงนะ
ออกมาใหม่
อย่างนะ
ให้มันกระซับกระเสงกว่านั้น
โอ้ยหนาว
อีสัตว์ทุกชนิด
อ่ะเฮ้ย
อ่ะเป้าขึ้นเป้าขึ้น
ตามหาผัวนี่มันต้องแล่น
ในขณะนั้นนางผีเสื้อสมุทรก็ได้แล่นตามหาองค์พระอภัยมณีนางผีเสื้อสมุทรแล่นเข้าบุกแล่นแต่ก็แล่นออกมาใหม่แล่นออกมาใหม่ด้วยความรักที่จะตามหาพระอภัยมณีแล่นเข้าไปใหม่แล่นเข้าไปทั้งคุณแล่นแล่นเพื่อตามหาพระอภัยมณีด้วยความรักด้วยความรักและความโหยหาอะไรพวก
แลนวะแลนแลนวะแลนวะ หรือจะเอา
เยียบ
โอ้
เยียบต้องหน้าแตกเนาะบ้านนี่
หน้าแตกให้ตัวเกิบแตกแล้ว
เมื่อยเลย
ใช่ละครูหนึ่งอยู่ใส่หลัง
เป็นตัวไหนมา
โอ้ขอบคุณค่ะได้ลอยเศร้า
กูขึ้นว่าอยู่
คือไหนผู้เดียว
กูขึ้นว่ากูสิบ่ได้ว่ะ
เมื่อเกิดมึงเฮียลงไต่ผม
บ่ได้เฮีย
เฮีย
ใส่
คุณนั่นอยู่ทั้งไต่ผมลงแปว
ใส่เกิบ ใส่เกิบ
แม่มาคือด่านสร้าง
ใส่เกิบนี่นี่อุ้ยเอาเงินกัน ขอบคุณค่ะ อุ้ยได้เรายี่สิบบาท
ขึ้นมา
ใส่เกิบ มันไม่มีหรอกตัวก่อนเราไม่ยัง
เอาใจเร็ว
มันไม่มีเกิบ
ขึ้นมาขันมันมามีอะไร
เรื่อง
เอา เออเออเออ น้ำหนักเบื้องหลายก็กูเบื้องหนักหลายคนใดหนึ่ง
ใส่เก้าอี้เหรอมีประโยชน์
เอาจังซี่
เอาเก้าอี้มา
น้ำหนักมันหลายกว่าแม่นบ่
เออ
มึงก็ต้องลงไปให้มันขึ้นตัวมันจังแมนแม่
เอาเอาเก้าอี้ลงเอาเหนียว
ยังเลย
เออเอาขึ้นมา
ยากแม่มเถอะเนาะ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเล่นต่อ
เอาเก้าอี้แหม่
เดี๋ยว ให้เจ้าขึ้นละมันนี่
เฮ็ดจังไหนกัน
เก้าอี้
ลงไปเอา
ลงไปเอา
โอ้ย
เอาเก้าอี้ขึ้นมา
เอาไป
เอามือขึ้นมาเนี่ย
เออสบายใจ
เอามือที่ขึ้นนั่นไหนบ้าง
ว่ามันขึ้นเล่นแม่งอยู่นี่แหละ โอ้
เออไอ้ปอบนี่เนาะ
เออเออเอาขึ้น
โอ้ยเฮียละมึง
อีห่ามึงเงินเฮีย
เนี่ย ได้ยี่สิบบาทสิเมียตัวนั้นนี่
มาเอาเก้าอี้ขึ้นให้เล่น ซุ้มใต้คลิป จ้า ขอบคุยค่ะ
ขอบคุณ
โอ้ยอะไรเนี่ย
มา ไปพูดน้ำผัวมึงอยู่
เขาเรียมเขาเล่า
ไป
ท่านใดนั้น นางผีเสื้อสมุทร ได้มองเห็นพระอภัยมณีจับแขนมาแล้วก็จูบปากทันที
เดี๋ยว ให้ไปจูบซื่อๆนะจะให้ไปดูดปากหรอก ผู้ใดเนี่ย
เอา พระเอก
ฮะ
พระเอก
โอ้โห คือจะไปเอางุ่นปูพระเอกมาล้ำเนาะ
ภาค ภาคภาคยากกูเลย
เป็นหยัง
เข่าบอส
ฮะ
เข่าบอส
เอาเท่ามันผิดพอมึงที
แม่ นางลอยกะ
ออกมาแล้วตีเท่าตีแก่ตีว่ากูเท่าไปขาพ่อมึงทีมซะตี
นะ เราไปที่สี่แม่กระสัน
ขากูเนี่ยสิ
โอ้
โอ้ย
อันนี้ก็จะเป็นจังไรเลยแต่
ยังมาหันหลังหันล่างอยู่
นายเว้ย
เขาเดินทางจากเขาเหลี่ยมฟ้า
ผู้ใดอีกบ้าง
เขา เขาเดินมา
มึงหัวอย่างเดียวนี่
โอ้กูไม่เคยเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เออ บอกพระนายโจไล่บอกว่าออกกับบอกแซมเดินเหรียญบนรุ่นสูง
ขอเสียงหน่อยแล้ว ขอเสียงพี่น้องทางล่างเนี้ย
เดี๋ยวมึงมานี่ ก่อนที่มึงสิขอเสียงมึงยืนตรงๆซะก่อน
กูถึงสองบวกขันเวทีบางอัน
หันไปพูด
หันไปทางคนตัวมึงสิมาเรียนเบิ่งนั่นยังไงดิ
อ๋อ
โอ้ยเนาะ เวลามักเตามักด้วยน่ะ
มามา เขาตามหาศิษย์ผู้พี่เอาตายละบัด
อย่างแล้วโอ้ย
แม่มึงเหยียบกันละบัด
โอ้ย ย่างนั่นเบิ้งตามาตารถเนี่ย
ตายแล้ว
แม่นบ่มื่นตา
เขาเดินมา และศิษย์ผู้พี่ก็หนีไปบอกเอาโก้
ยังยังนั่นแหละ
ได้หอดเงินมาผุดเปล่าเงินก้อนผุด
ได้ไหม
ได้บ่ได้ โอ้ ลำรวยลำรวยเด้อพอ
เนี่ย
นักดน นักดนตรีว่าให้ตู้ข่อยน้ำแน่พะนะ
สิทธิ์เนาะ เป็นตาออกมาเสมออยู่เนาะ
แล้วเขาก็เดินไป เขาเห็นศิษย์ผู้พี่
เดินไป
จานหมอเซี่ยวเออจาน
บักว่าไปใส่มันจังบ่เล่น
มันบ่สำบายครับ ถ่ายคลิปไหลปวดขา
โอ้เล่นโตเนาะ ไผบานบักแซม คือมาแบบนี้บานเป็นตัวไหนน่ะ
เจ้าจำไปได้อยุติเนี่ย
ไว้ พักใส่ไหมาเปียงคุณ
บักแซมเนี่ยนี่พระถังทำหยังเนี่ยฮะน่ะ พระถังทำหยัง
พระถังทับหยัง
เออ
พาไพเบอรี่เนี่ยมองเห็นความเซ็กซี่ของพระสังทำจัง แม่แล้ว แล้วเขาก็กอดไปที่พระสังทำจัง
อ้าวพระไพมรีวางปีไว้ วางปีไว้
เอาผู้ใดล่ะเนี่ย
ไม่ยังอีกวัน
ศิษย์ผู้พี่ ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อยาว
ยาวแม่มึงติดขึ้นผู้น้อยแท้
ว่าเดี๋ยวปากไหน
ถือไว้จับมันไว้ สู้สิมาหยังก็บ่า
ภารกิจสิว่าสำเร็จ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวสู้สิมาหยัง
ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกสันตัว
โอ้ยบ่ได้
อันนี้อีหยังเนี่ยตัวยังเนี่ย
มโนรา อันนี้ผัวมโนราสู้จะไปใส่บ่ได้ผัวฉันเนี่ย
ญาติกันด้วย ญาติกันด้วย ญาติกันด้วย
เครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยพร้อมด้วยกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก ส่งมอบความสุขจากบนเวทีมอบหน้าที่ให้กับ ปันปันจริยาเพชรบ้านแพงพร้อมด้วยน้องแบมสนีเพชรบ้านแพง